แพทวง Klear บันทึกคุณแม่ สี่ เดือนประสบการณ์เลี้ยงลูกสาว อยู่ในโหมดคุณแม่ลูกหนึ่งสำหรับแพทรณพันธ์นักร้องนำวง Klear หลังคลอดลูกสาวคนแรกน้องเรอันดาเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเจ้าตัวตัดสินใจคลอดลูกแบบธรรมชาติแบบไม่บล็อกหลังอีกด้วย ล่าสุดแพทได้เล่าประสบการณ์ที่ตัวเองได้ทำหน้าที่ของคุณแม่แบบเต็มตัวในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมาไม่ว่าน้องเรอาราดาจะตื่นจะนอนหรือหิวก็ตามพร้อมบอกว่าตัวเองอยากเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยความรักว่า บันทึกแม่สี่เดือนช่วงเดือนแรกๆแพทเคยกังวลเครียดไปหมดอะไรๆก็ไปกลัวผิดกลัวพลาดจนมีคืนหนึ่งน้องพยาบาลในเนอร์สถามขึ้นมาในช่วงที่พีคๆว่า พี่แพทแล้วพี่แพทอยากเป็นแม่แบบไหน จังหวะนั้นจุกนะไม่มีคำตอบให้น้องในวันนั้นด้วย จนผ่านไปสองวันถึงได้บอกน้องว่า พี่ได้คำตอบแล้วพี่อยากเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยความรักขอบคุณน้องนะที่ถามพี่วันนั้น แม่ทุกคนมีสัญชาตญาณความเป็นแม่กันทั้งนั้น เลี้ยงไปตามสัญชาตญาณเราคือคำตอบสุดท้ายค่ะ อะไรที่ขัดกับเสียงข้างในเราโดยมากคือไม่ใช่แน่นอน เชื่อมั่นในตัวเองค่ะแม่ บันทึกตื่นกินเล่นนอน ที่เคยตั้งเป้าจะให้นมแค่สามเดือนตอนนี้เปลี่ยนเป็นให้ต่อไปเท่าที่มีความสุขไม่ตั้งเป้าหมายเป็นระยะเวลาให้เป้าหมายคือความสุขและความพร้อมของแม่กับลูกสิ่งที่เรอาจะได้จากการเข้าเต้าไม่ใช่แค่สารอาหารจากนมแม่แต่คือความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยที่เชื่อว่าจะฝังลึกไว้ในตัวเขาตลอดไปว่าอยากให้เรอามั่นใจจากข้างในว่าเขาเติบโตมาท่ามกลางความรัก ในส่วนของ sleep training บ้านนี้โยนทิ้งไปแล้วค่ะสัมผัสได้ว่าถ้าเขาอุ่นใจรู้สึกปลอดภัยเขาก็นอนได้เองเรอาไม่ใช่เด็กเลี้ยงยากนอนยากขนาดนั้นไม่ร้องโดยไม่มีสาเหตุกล่อมไม่นานก็หลับวางก็นอนยาว